นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเปิดเผยถึงแนวคิดการปรับตัวการบริหารธุรกิจ ส่วนตัวมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของทุกคนคือเอาชีวิตรอดให้ได้ นั้นหมายถึงว่าอะไรที่เสี่ยงอย่าทำเอาตัวรอดให้ได้ และในช่วงเวลาที่มีเวลาว่างมากๆ เราต้องทำสิ่งที่ทำได้ คนใดมีกิจการหรือธุรกิจก็เดินหน้าพัฒนาธุรกิจต่อไปให้ดีที่สุด เมื่อสถานการณ์คลี่คลายลง มีการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมาอีกครั้ง นักท่องเที่ยวก็จะได้พบกับอะไรที่แปลกใหม่ตลอดเวลา ซึ่งสวนนงนุชก็มีการพัฒนาสถานที่เพื่อรองรับ นักสถานการณ์คลี่คลาย นักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้ง ประธานสวนนงนุชพัทยาเปิดเผยต่อว่าสิ่งที่เป็นห่วงในขณะนี้ทุกคนหวังว่าการดำรงชีวิตหลังการแพร่ระบาดโควิด -19 การใช้ชีวิตจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทั้งนี้มั่นใจว่าหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติการใช้ชีวิตจากนี้จะไม่เหมือนเดิม 100% New COVID 19 เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นโลกก็จะเปลี่ยนไป บางคนธุรกิจดีขึ้นอย่างมาก แต่บางคนธุรกิจจะได้โอกาสสิ่งที่เราอยู่จะต้องเปลี่ยนแปลง หรือทำไปก็ไม่มีดีเหมือนเดิม ฉะนั้นเราทุกคนต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนอะไรที่จะพยายามปรับปรุงตัว หรือทำสิ่งที่ควรจะทำ ส่วนคนที่มีพร้อมมีเงินก็ควรออกมาเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
ครับคืออย่างนี้ครับผมมองอย่างนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดแก่ทุกๆคนเนี่ยคือเอาชีวิตรอดให้ได้ นะครับหมายถึงว่าอะไรที่เสี่ยงเนี่ยอย่าไปทำ ครับเอาตัวเราให้รอดให้ได้ และช่วงเวลาที่เรามีเวลาว่างมากเนี่ย เราต้องทำสิ่งที่เราทำได้ คนไหนที่มีกิจการอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับผมเองเนี่ยยังสามารถปฏิบัติการต่อไปได้ ผมจะรีบปรับปรุงที่นี่ให้เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดเมื่อเปิดขึ้นมา สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้โอกาสเหมือนอย่างทางผมอย่างเงี้ยนะครับควรที่จะ คิดเปลี่ยนแปลง ชีวิต ผมใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่มีเวลาคิดหรอกครับว่าชีวิตเราเนี่ยจะเป็นยังไง คิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวต้องรีบนอน เดี๋ยวต้องรีบพา ครอบครัวไปเที่ยวคิดอยู่ได้แค่นี้แต่ตอนนี้มีเวลาคิดเยอะ ดังนั้นคิดปรับปรุงว่าเรามีอะไรบ้าง ที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือคิดใหม่ทำใหม่ บางคนเปลี่ยนอาชีพเลย ไปแต่ก่อนเคยทำเล็บทำอะไรตอนนี้ไปขายก๋วยเตี๋ยวอาจจะได้เงินมากก็ได้ ต้องทำทุกอย่างที่ ที่เราสามารถทำได้ อย่าหยุดอยู่กับที่ ที่ผมห่วงคือว่าทุกคนหวังว่าชีวิตจะกลับไปเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม 100% ครับ ยืนยันเลยครับ New COVID เนี่ยเมื่อจบแล้วเนี่ยโลกจะเปลี่ยนไป บางคนจะดีขึ้นมากๆเลย บางคนก็อาจจะด้อยโอกาสในสิ่งที่เราทำอยู่ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือทำไปก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิม อันนี้ keyword ก็คือว่าเปลี่ยนแน่นอน ดังนั้นเราต้องพยายามเปลี่ยนตัวเราก่อนนะครับ ว่าอะไรที่ไม่ดีก็พยายามปรับปรุงตัวซะ หรือทำสิ่งที่ควรที่จะทำถ้าเผื่อทำได้ คนไหนเนี่ยมีตังค์เที่ยวได้ก็เที่ยวดีครับ เที่ยวใช้เงินไปจะได้ช่วยเศรษฐกิจของเรา คนไหนไม่มีตังค์อย่าเที่ยวนะครับ เพราะว่าอยู่ไปก็เดี๋ยวก็ลำบาก เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะมอง แต่สิ่งสำคัญควรจะต้องเปลี่ยนแปลงครับ